คติธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มา ทักทายกันช่วง เย็นๆนะครับ ก็ถือว่าก่อนหลับก่อนนอนนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาให้พี่น้องได้ดู ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณFC หรือ ว่าแฟนคลับนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านเลย นะครับ ที่ เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ก็ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ที่มีโอกาสได้แบ่ง ปัน เครื่องรางไป นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า เทพสตราในตำนานแต่ละเล่มนะครับ ผมก็ได้นำมาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลายของพระอมตะเถราจารย์นะครับ แล้วก็ สายของลูกศิษย์หลวงพ่อเดิม นะครับ แล้วก็สหธรรมิกของท่านนะครับ ถือว่า ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่าน ไม่เกิน10 นาทีนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ขออนุญาตนำมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล นะครับ ความยาวนะครับ 5 นิ้วนะครับ รวมด้ามและฝัก เฉพาะใบก็ 3 นิ้วโดยประมาณ นะครับ ถือว่าเป็น ด้ามไม้ฝักไม้ที่ โบราณนะครับ ดูง่ายมากๆเลย นะครับ หลวงพ่อลุ่งก็ถือว่าเป็นพระอมตะเถราจารย์ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ โด่งดังนะครับ เกี่ยวกับ วิชาการทำมีดนะครับ ก็ถือว่าเป็นปฐมบทในการสร้างมีดอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ ขออนุญาตนำ มีดขนาดปากกาของท่านนะครับ มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ แค่เราสัมผัส ภายนอกของมีดก็ถือว่ามีความเข้มขลังแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็ถือว่าอีกเล่มหนึ่งนะครับที่น่าเก็บ เล่มนี้มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่ ความแห้งของไม้นะครับ แหมรัด ฝักมีดนะครับก็ เป็นลักษณะโลหะอลูมิเนียมขาปินโตนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งมากๆนะครับแล้วก็ รัดด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหล็กแบบโบราณโบราณนะครับ นะครับ เนี่ย ใบมีดก็มีความหนานะครับ นี่ดูง่าย นะครับแล้วก็เป็น คล้ายๆกับเสมาจั่วโบสถ์นะครับตรงนี้ หนามากๆนะครับมีดเล่มนี้ เนี่ย นะครับแล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่สันมีดนะครับ มี ตะกรุด9ดอกนะครับจับคู่ละ3ชุดนะครับ เป็น3ชุด9ดอกนะครับชุดละ3ดอก นะครับเนี่ย ก็ไม่น่าพลาดโอกาสนะครับนักสะสมหรือว่าผู้ที่มีความปรารถนา นะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับวันนี้ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมแล้วนะครับเนี่ย ถือว่าเก่าในเก่านอกมากๆนะครับเนี่ย นะครับความแห้งของไม้ โลหะก็เป็นโลหะที่ ถือว่าพบเจอได้น้อยนะครับ นี่เป็นเหล็กที่ดีมากๆเลย นะครับถือว่า เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่มีความคลาสสิก นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปเสาะแสวงหามาก็ ขออนุญาตนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ ด้วยที่ผมเรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยแก่นแท้ของหัวใจ ก็ขอมอบความจริงใจซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ คนเราความซื่อสัตย์ แน่นอนนะครับ เมื่อเรามีความปรารถนาดีซื่อสัตย์ต่อกันแล้ว ทุกอย่าง ก็ จะไป ด้วยกัน ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนี่แหละก็ ขอนำมีดที่เก่าแบบโบราณโบราณนะครับมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ นะครับ มีดแต่ละเล่มก็ถือว่าประวัติความเป็นมาก็ดีนะครับ ส่วนมากผมก็ จะ ไป หามา ตามชุมชนหรือว่าแบบ มีดบ้านๆนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลโดยเฉพาะมีดนะครับ แน่นอนตามภูมิลำเนา ที่ หลวงพ่อท่านได้จำวัดนะครับโดยเฉพาะวัดหนองศรีนวลเนี่ย หลวงพ่อลุ่งท่านก็มีโรงตีมีดด้วยนะครับ หลวงพ่อท่านก็เป็น พระ ที่มี จริยาวัตรที่ดีงามนะครับเป็นพระที่สมถะมากๆเลย นะครับนั้นมีดหลวงพ่อรุ่งก็ถือว่า พบเจอได้น้อยนะครับเพราะว่าท่านก็ จะตีที่วัดเองนะครับ นี่ มีลูกศิษย์พระในวัดนะครับที่ช่วยหลวงพ่อตีนะครับ นะครับนี่แหละก็ต้องขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า เครื่องรางโดยเฉพาะมีดนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องรู้เบื้องต้นพอสมควรนะครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ จะสลับซับซ้อนนะครับ ศิลปะการตีของช่างนะครับแต่ละยุคต้องดูให้ออก นะครับ ความแห้งของไม้โลหะต่างๆนะครับเหมือนเล่มนี้แหละก็ถือว่าเป็น เล่มครูอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ดูง่าย เมื่อเราพิจารณาดูเล่มนี้ออกเล่มอื่นก็จะดูง่ายนะครับ ถือว่าได้มีโอกาส นะครับ ได้นำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเพื่อเป็นวิทยาทาน นะครับเพราะว่าวัตถุมงคล ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายของครูบาอาจารย์นะครับ ท่านก็ จะเน้นให้เราสร้างคุณงามความดีนะครับ คิดดีทำดีชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับวัตถุมงคลโดยเฉพาะ เครื่องรางเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจที่ ท่านจะสร้างขึ้นมา เพื่อมอบให้แก่ศิษยานุศิษย์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ก็ลองทักเข้ามาได้นะครับเล่มนี้เป็นเล่มเล็กๆนะครับ ขนาดปากกานะครับความยาว5นิ้วรวมด้ามและฝัก เหมาะในการพกพานะครับโดยเฉพาะเรา เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้นะครับหรือว่าขับรถนี่ก็ นี่มีดหลวงพ่อก็ วางไว้บนคอนโซลหน้ารถนะครับ เวลาเราเดินทางก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยบารมีของหลวงพ่อก็จะคุ้มครองนะครับพูดผีปีศาจป้องกัน อวิชชาต่างๆนะครับ นี่แหละ บารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับก็ จะทำให้เราประสบเจอแต่ สิ่งโชคดีนะครับ นะครับนี่แหละวันนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับ นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันประมาณนี้นะครับเหมือนที่ผมบอก แต่ละคลิปนะครับก็ไม่นาน ประมาณ10นาทีนะครับก็ไม่เกินนี้ นะครับพี่น้องก็ ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับเหมือนที่ผมบอก เมื่อเราดูบ่อยสัมผัสพิจารณานะครับเราก็สามารถที่จะ เป็นกูรูหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ นะครับหลักๆของการพิจารณานะครับ มีดก็เหมือนที่ผมบอกไม่มีอะไร นะครับ ธรรมชาติเป็นหลักเลยนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ10 นาทีกว่าๆพอดีเลยนะครับก็ ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้บารมี ของหลวงพ่อนะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่น้อง จงประสบแต่ความโชคดี นะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์ก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ